ในสถานการณ์ที่โรคโควิด -19 ระบาดอย่างแพร่หลายทั้งในต่างประเทศและภายในประเทศไทย สายงานระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ หรือ TSO ได้ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้โรคร้ายนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำแอลกอฮอล์เจลเพื่อใช้เอง การเย็บหน้ากากผ้าป้องกันไวรัส การใช้มาตรการ Social Distancing หรือแม้แต่การแบ่งทีมเพื่อ Work at Home ในสถานการณ์เช่นนี้ เรามาดูกันว่า ชาว TSO มีวิธีการต่อสู้ไวรัสในรูปแบบของตัวเองอย่างไร
สูดลมหายใจนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆค่ะ
Work from home ต้องพร้อม ทำตัวสบายๆ กักตัวอยู่ที่บ้าน ไลน์ต้องเด้ง มือถือต้องเต็ม อีเมลต้องพร้อม สู้
ลดโอกาสสัมผัสเชื้อ มื้อเที่ยงยืดอกพกข้าวกล่อง เอาช้อนมาเองด้วยนะ ตอนเย็นกลับถึงบ้านสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย วิ่งวนไปในบ้านอย่าเยอะมาก แค่10 กิโลเมตร พอ
อย่าลืมออกไปไหนใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ แล้วชีวิตจะดีเอง
อยู่ที่บ้านก็ต้องอยู่ห่างๆจากสามีค่ะ ผลัดกันกินข้าวคนละทีแต่ยังไม่แยกเตียง ก็เลยต้องใส่แมสนอนค่ะ
พยายามไม่ออกไปไหนโดยไม่จำเป็น งานก็เลยไม่ค่อยมี ลูกค้าก็เลยไม่ค่อยมี
กินร้อนช้อนกูดู Netflix อยู่บ้านนะครับ โควิดก็กลัว ตังติดตัวก็ไม่มีครับ สวัสดีครับ
เมื่ออยู่ในสถานการณ์ป้องกันโควิด แต่เราอยากกินข้าวกับเพื่อน เราก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ ซูมไปที่เพื่อน หัว อร่อยไหมคะ
รักษาความสะอาด ล้างมือฆ่าเชื้อโรคด้วยเจลแอลกอฮอล์ ตกเย็นกินข้าว ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขับรถเข้าปั๊ม แวะเติม แก๊สโซฮอล์
ในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาด การอยู่นิ่งๆ เฉยๆ ทำงานอยู่บ้าน เดินทางจากบ้านมาออฟฟิศ กินข้าวในออฟฟิศ ไม่ออกไปไหน เพ่นพ่าน อยู่ห่างจากผู้คน ปลอดภัยทั้งตัวคุณและผู้อื่น แยกกันสักพัก แต่ก็รักเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งมีเวลา
แต่ก็รักเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ก็รักเหมือนเดิมนะจ๊ะ
โควิดก็กลัว หัวหน้าก็กลัว ก็เลยต้องป้องกันตัวเอง แล้วออกไปทำงานซะ เฮ้อ
นั่งห่างกันสักนิด เพื่อชีวิตคือคาราบาว ทานข้าวกล่องไม่ออกเสี่ยง หลีกเลี่ยงที่แออัด แบ่งทีมชัด1และ2 พักสมองด้วยการหลับ นายมาครับ สวัสดี
เนื่องจากหยุดโควิดนะครับ บ้านเราเลยมีการทำเค้กนะครับ โดยสูตรของภรรยาผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เค้กหน้าตาจะเป็นยังไงกินได้ไหม ดูดีใช่ไหมครับ
โควิดมันเล่นพวกเราซะแย่ โดนติดระวังนะมันจะแพร่ ปกปิดใส่หน้ากากเอาไว้แน่นๆ ปอดคุณจะเจ็บกว่าโดนกรีด ถ้าเกิดไม่ทำจำไว้ให้แม่น กักตัวเสร็จอย่าลืมนะครับ อาหารต้องกักตุน โควิดที่ว่าร้ายยังไม่อันตรายเท่าขาดคุณ
เราไม่รู้ว่าจะต้องต่อสู้กับโควิด -19 ไปอีกนานแค่ไหน แต่พวกเราชาว TSO ทุกคนก็จะมุ่งมั่น ร่วมใจกัน ต่อสู้เพื่อให้เราชนะโรคร้ายนี้ TSO ของเราต้องชนะปตท.ของเราต้องชนะ และประเทศไทยของเราก็ต้องชนะเช่นเดียวกัน ขอให้โชคดี